ดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็ให้ดูบรรยากาศฝนตกนะคะ ที่ลำลูกกาเด้อลำลูกกาคลอง7นะคะ ทุกคน นี่ หลังจากที่แม่น้องปุ้มปุ้ม เก็บข้าวเปลือกเสร็จนะฝนตกตั้งแต่วันนั้นมาเลย ฟ้าก็ยังดีเนาะยังดีที่ว่าให้แม่น้องปุ้มปุ้มได้ตากตั้ง4 วันนน แล้วมาวันที่5นี่ตกเลยนะทุกคนตกแบบ เอาไม่อยู่เลยนะตกทุกวัน ตกหนักด้วย ดู ดักไอ้นั่นไว้อยู่นะดักมุ้งดักมุ้งดักมุ้งดักกุ้งไว้อยู่นะ2 อันน่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะทุกคน ตอนนี้แฟนก็กำลังจะต้มเนื้อนะคะ ทำต้มเนื้อไปรูดต้มเนื้อมา รูดคนละครึ่งมา ก็เลยจะทำต้มเนื้อกันนะคะวันนี้ให้ดูบรรยากาศฝนตกไปก่อนพลางๆไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวค่อยดู ต้มเนื้อที่แฟนทำนะคะ นี่ทุกคนกำลังต้มเครื่องใน เนื้อ ก็ไปเก็บเอาด้วยหนู นี่ทุกคน นี่ไปเก็บเอาริมๆตรงเนี้ยเต็มอยู่ ไอ้หน้าขี้เหล็ก นี่
เนื้อไอ้เนี่ยจะได้
ทุกคน เดี๋ยวต้องรอดูตอนสุกอีกนะรอดูตอนสุกนะคะตอนนี้กำลังต้มเนื้อให้เปื่อยเศษเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใช่เศษแล้วเป็นไอ้นี่เลยไอ้ที่
เครื่องในเลยเหรอ
มีเครื่องในกับเนื้อย่าง
ไม่ใช่เศษนะมันเป็นเครื่องในกับไอ้นี่เพราะว่าแฟนไปรูดมา
ตรง200
เนี่ย ต้มให้แบบว่าให้
ทำต้มจนเปื่อย
ไม่รู้หมดฟืนไปเท่าไหร่ฟืนตรงนั้นก็ยังไม่ได้ผ่าฝน เปียกหมดทุกคนเอ้ย เดี๋ยวรอดูตอนทำตอนนี้นี่ต่อนะคะทุกคนตอนนี้ก็ให้เขาเดือดไปก่อน คนแม่น้องปุ้มปุ้มพามาดูที่ดักกุ้ง แม่น้องปุ้มปุ้มดักไว้2 อันไม่รู้ถูกหรือเปล่านะทุกคนดูฝนตก ฝนตกแบบ อู้ยดู น้ำอ่ะตอนแรกว่าน้ำลดแล้วจะพาแฟนมาหว่านแหที่ไหนได้ ฝนตก3 วัน 4 วันติดกันแล้วดูน้ำเริ่มขึ้นอีกแล้วทุกคน น้ำเริ่มขึ้นอีกแล้ว อุ้ยปลาเยอะมากเลยนะปลาจะบอกให้ ไปทุกคนมาถึงแล้วเขาเปิดน้ำนะเขาเปิดน้ำออกจากบ้าน ไม่รู้ถูกไม่ถูกนะแม่น้องปุ้มปุ้มดักไว้ตั้งแต่เช้านู่น ไม่รู้ถูกหรือเปล่า ดูน้ำไหลออกมา ดูสิ ยกดูสิ น้ำเริ่มเยอะแล้วเนี่ย ดู น้ำเริ่มเยอะแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยกมือเดียวด้วย เดี๋ยวเอาเหล็กออกก่อน แป๊บแป๊บ ไม่ เอาปูน เอาปูนนู่น ตกแล้วไหนดูสิ ถูกไหม โอ้ยปลาน้อย ปลาน้อยถูกอยู่นะแต่กุ้งไม่ถูก เอาขึ้นบนบน เอาขึ้นบนบนทุกคน ถูกอยู่แต่ถูกน้อยทุกคน ไฟวันนี้ก็ เขาน่าจะเปิดไว้ทั้งคืนแหละ เพราะว่าน้ำมันไอ้นี่ นะ เนี่ย เดี๋ยวเอาไอ้นี่มาทับไว้นะทุกคนนะ เอาปูนเขาเรียกอะไรนะ ปูนทับไว้ มา ถูกอยู่นะแต่ถูกน้อยน่ะน้ำกำลังไหล มาดูอีกรอบหนึ่งน้ำเริ่มลดแล้วด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะเอาแบบเปื่อยๆเลยนะ ถ้าแป๊บเดียวมันจะเหนียวต้องเปื่อยๆเหมือนเขาทำขายอ่ะทุกคน เป็นใส่ใบขี้เหล็กด้วยนะให้มันขมแม่น้องปุ้มปุ้มไปเก็บเมื่อกี้ นี่ใส่ขยะเนาะ เปื่อยอยู่ปะปกติเขาต้อง
เปื่อยอยู่ดอก
ดูยกเนื้อขึ้นมาสิ
เออ
เนื้อ อันนี้คือเนื้อนะทุกคนเนี่ยไอ้ที่ขาวๆเนี่ยคือเนื้อติดมันนะคะเนี่ย ของเนื้อ วันนี้จะกินแซ่บๆเลยทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เฟนไปรูดใหม่อีกไม่รู้จะรูดอะไร นี่ รูดกินแบบ เดี๋ยวจะไปรูดกุ้งรูดปลามั่ง เดี๋ยวคอยดูตอน ทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่ขี้อะไรนะเพี้ย
ขี้มันแหละ
ขี้เพี้ย
ขี้เพี้ย
เราจะใส่ขี้เพี้ยก็ใส่ให้มันหมดเลยนะ นี่
นี่เขาเรียกว่า
ใส่ฟืนอีก เราใส่ขี้เพี้ยแล้วนะคะทุกคน แซ่บขนาดแหละ
ใส่ให้มันกี่ที
แล้วทำไมไม่ใส่ใบขี้เหล็กให้หมด
มันขม
จ้าทุกคนตอนนี้เริ่มแล้วนะคะต่อจากเมื่อกี้นะคะทุกคนตอนนี้เริ่มแล้ว ยังเหนียวอยู่หรอกมั้งเนี่ย
ดี
ดู โอ้ เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้ก็สำคัญว่า
ตรงอะไรนะ
ตรงอะไรเลยไอ้
เขาเรียกตรงอะไรอ่ะ
ที่มันย่างมัน ที่เขาย่างกัน
มันเยอะๆอ่ะ เป็นเนื้อบัวนะทุกคน เนื้อบัว เราจะมาทำต้ม เดี๋ยววันหลังให้แฟนไปรูดเอามาทำก้อย กินก้อยมั่ง ดู มีแต่ไอ้นี่เลยนะ
นี่แหละที่เขาย่างกันอะไรนะไอ้
นมเหรอ
ไม่ใช่ตรง
ตรงสะโพกเหรอ ตรงอะไร
เขาเรียกว่าอะไร ไอ้เนื้อติดมันน่ะเนี่ยตรงแบบนี้แหละ ของเนื้อที่เขาย่างไปมันจะโจ้โจ้โจ้อะ ถูกบ้างถูกบ้างอ่ะ นี่แหละ
อันนี้มีทั้งพุงด้วยนะทุกคนพุง อันนี้พุงเขาเรียกอะไรไอ้ เรียกอะไรนะพุง
ไอ้ ผ้าคีริ้ว
ผักคีริ้วเนี่ยอันเนี้ยผักคีริ้วต้มแล้ว มา อันนี้เอาเนื้อ
เนื้อก็ลงไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โหกินหมดไหมเนี่ย เพราะว่า
ต้องแบบคมๆหน่อยนะถึงจะแซ่บ ต้องเอาคมๆเนาะทุกคนเนาะ แซ่บขนาดเลยแหละ
กินเป็นไรถูก กินไรก็มาแซ่บ
นี่ นี่
เอาแบบ
อ๋อ
ขมพอดี
เดี๋ยวให้ดูในหม้อ อันนี้ในหม้อ เนี่ยในหม้อที่ยังไม่ได้เฉือน มี
โอ้รอบนั้น
ผ้าคีริ้ว
โอ้คือเยอะแล้วนี่
นี่
กินหมดนี่ก็อู้
อันนี้ เนื้อที่ตัดไปเมื่อกี้ นี่ อู้ มีแต่ของแซ่บๆเลยทุกคน นี่ผ้าคีริ้วอ่ะ นี่ก็เนื้อแฟนกำลังตัดก็เนื้อนี่ เดี๋ยวดูตอนปรุงอีก ปรุงกันเลยค่ะ ตามใจท่านผู้ชมนะคะ กินเผ็ดก็ใส่เยอะ
แต่คั่วปกติเขาไม่ใส่แต่อันนี้จะใส่เลย ใส่ไหม
แฟนจะใส่หน่อยหนึ่งปกติเขาไม่ใส่นะเนี่ยอันนี้สูตรไหนก็ไม่รู้ สูตร
ไม่เขาใส่เขา
เชฟสุรินทร์หรือเปล่า
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ
โอ้โอ้
หัวล้าน ดู
เดี๋ยวมาใส่ทีหลัง เดี๋ยว
น้ำปลาล่ะ มาตักน้ำใส่นะคะทุกคน
เมียทำทำ
น้ำซุป
เขาทำอย่างนี้ต้ม ต้มจริงๆเขาก็ทำแบบนี้แหละ
เขาก็ทำแบบนี้แหละน้ำซุปต่างหาก มา ปรุงกันอีกรอบหนึ่ง น้ำมะนาว ใส่มะนาวลงไป
มันจะติดเนื้อทั้งนั้นเนื้อ แล้วก็คลุก แต่มันก็ดีเทียม
ใส่ขี้เพี้ย
ดีเทียม
ดีเทียมนะอันนี้คือดีเทียม แม่ลองปุ้มปุ้มว่าไม่ค่อยขมนะมันจะออกฝาดฝาด
อือ นุ
มันจะไม่ค่อยอร่อยนะดีเทียม
เออ
ทุกคนเสร็จแล้วนะคะต้มเนื้อมากินกับแม่น้องปุ้มปุ้มเด้อเขาเรียกเสือร้องไห้นะทุกคน เสือร้องไห้เป็นตาแซ่บคัก ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ